สวัสดีครับ พบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเคยและเช่นเดิมทางช่อง ดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อมา เช่นเดิมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญแบบเดิมๆที่ผมเคยประกาศรับซื้อมาบ่อยแล้ว แต่ว่าก็ยังเปิดรับอยู่เสมอนะครับ เพื่ออาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับ ที่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็เลยจะมาอัปเดตลงซ้ำอีกทีนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสูงสุดนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอก็คือแบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นชนิดราคากี่บาทนั้น ก็ต้องคอยลุ้นดูนะครับ เพราะว่าผมใช้รูปดาวปิด ตัวเลขชนิดราคาอยู่นะครับ คอยลุ้นกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะได้นำรูปดาวที่ผมปิด ตัวเลขชนิดราคาออกจะได้รู้กันไปเลยนะครับว่า เป็นชนิดราคากี่บาทนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือชนิดราคาสิบบาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญและก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ ขนาดต้องเท่ากับเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับ แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญและก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ แบบนี้ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ถ้าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งาน ผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับ ถ้าว่าใครมีก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ที่ผมนั้นได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ เป็นชนิดราคาสิบบาท แต่ว่าเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญและก็จะไม่มีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกและด้านในนะครับ จะเป็นเนื้อโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญเลยนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ หากใครมีนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ถ้าว่าตรงกับที่ผมต้องการนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ตรงกับที่ผมต้องการ ผมอาจจะเปิดอ่านอย่างเดียวแต่ผมไม่ตอบนะครับ ถ้าแบบนั้นแสดงว่าผมไม่รับซื้อนะครับ ถ้าผมไม่ตอบนะครับ